หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำเปรียบเปรยว่า ช้าเหมือนตัวสล็อต
จริงๆ แล้วสลอทช้าจริงหรือเปล่าล่ะ
สลอทมีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง
แต่ชีวิตของพวกเขาก็มีความแปลกประหลาดเสียจนทำให้ร้องว้าวกันได้เลยทีเดียว
สลอทใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้เกือบทั้งวัน โดยใช้เวลา 15-20 ชั่วโมงในการนอน สลอทลงจากต้นไม้เพื่อมาอึหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น
แม้ว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของสลอทจะค่อนข้างปลอดภัยจากการคุกคามของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น แต่แท้จริงแล้วสลอทจัดเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากการขยายตัวของสังคมเมืองทำให้ผืนป่าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสลอทลดน้อยลง
20 ตุลาคม วันสลอทสากล